สวัสดีครับ ทัศนฟุตบอลที่นายแมวหยิบมาพูดถึงในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของลีกา2เยอรมันนะฮะมี 2 คู่ แข่งขันกัน5ทุ่มครึ่งทั้ง 2 คู่เลยนะครับ คู่แรกครับกอยเทอร์เฟือร์ธกับซานฮาวเซนสูสีกันมากนะฮะเฟือร์ธได้เปรียบประมาณเส้นยาแดงผ่า 8 ในฐานะที่เตะในบ้านเท่านั้นเองครับเฟือร์ธอยู่อันดับ 7 ช่วง restart นี่ไม่ชนะเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า จะไปลุ้นขึ้นชั้นก็ไม่มีสิทธิ์มันห่างไปฮะไอจะมาหนีตกชั้นก็ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น ผลงานนะฮะก็เลยอย่างนี้ฮะเสมอกับโฮสไตน์คิวที่บ้านเขาว่า 1-1 เปิดบ้านเสมอฮัมบูร์ก 2-2 เล่นในบ้านแพ้ออสนาบุก 0-2 แล้วก็ออกไปเสมอกับดามสตัด 1-1 ไม่ชนะเลยนะฮะขณะที่ซานฮาวเซ่นครับห่างจากเฟือร์ธแค่ 2 แต้มฮะอยู่อันดับ 11 ก็ออกสตาร์ทไม่ดีนะฮะแพ้เอสเกเบเกเอาบ้านเขาฮะ 3-1 หลังจากนั้นเก็บ 7 แต้มจาก 3 นัดเลยฮะด้วยการเปิดบ้านเสมอยานสเลเกนบวก 0-0 บุกไปชนะเวเฮน 1-0 แล้วก็ล่าสุดสุดยอดเลยฮะชนะฮันโนเวอร์ 3-1 โมเมนตัมอยู่ที่ซานฮาวเซ่นนะฮะความเอาจริงเอาจังความมุ่งมั่นมีมากกว่าฮะเควินเบเลน กองหน้าตัวเก่งของพวกเขาครับยิงไปแล้ว 11 ประตูฮะนี่ไม่ยิงมา 3-4 นัดแล้วน่าจะได้เวลายิงอีกฮะ น้าแมวมองว่าเบเรนครับจะเป็นตัวทีเด็ดช่วยให้ซานฮาวเซ่นมีแต้มกลับมาลุ้นครับว่าจะเป็น 1 หรือ 3 แต้มครับผม